ท่านผู้ชมครับ ตรงแยก
เออ
ตรงสี่แยกเนี่ยครับ
นี่ออก
นี่ครับมีจราจรมาทำการโบกรถนะครับ
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะ
ก็ไปถึงไป
ตอนนี้ห้ามทางนี้ไว้ก่อนนะครับ ห้ามตรงนี้ ห้ามชินโจไว้ก่อนครับไม่ให้ชินโจไปครับเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะไปห้ามทางนู้นครับนี่ครับ
ลองดูเด้อ
จราจร
ก็อันไหน
มันไม่รู้จะไปไหนมันงงมั้ง
ครับ
ใช้น้ำได้แค่นั้นก็พอละมั้ง
นี่จราจรแยกนี้ครับ เดี๋ยวสักพักเขาก็
ด้านข้าง
พอไฟเนี่ยไฟแดงอยู่ครับท่านผู้ชม จอดห้ามฝั่งนี้ไว้ มองซ้ายมองขวาครับ
เออ
เดี๋ยวอีกสักพัก
ได้แล้วก็
ก็จะเดินไปฝั่งนู้นห้ามทางนู้นครับ
ใช้ได้แค่นั้นพอละ
ตอนนี้ไฟแดงอยู่ห้ามไว้ครับ
เออแล้วก็ไม่ใช่
ห้ามด้วย เดี๋ยวทางนู้นเตรียมตัวบอกไปได้แล้วเนี่ยครับเขาบอกไปได้แล้วทางนู้นเนี่ยไปเนี่ยครับเขาก็จะขยับไปห้ามทางนู้นครับ เนี่ยครับโอเคครับไปแล้วครับเขาเห่ากันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะชินโจโอเคไหมไปห้ามทางนู้นแล้ว
เลยเหรอ
แน่นอนมากครับ
อะไร แม่อะไรของแม่แม่มันมาอยู่ทุกวันเลยเหรอ
มันอยู่นี่